สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ ดินแดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ กับช่อง YouTube แอวา Iceland ค่ะ วันนี้ว่าพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่สวน มะเขือเทศนะคะ เป็นสวนมะเขือเทศในโรงกระจกนะคะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์นี่เราขาดแคลนแสงแดดนะคะ เราจะต้องปลูกผักโดยใช้โรงกระจกแล้วก็ใช้ไฟนะคะ ข้างบนนั้นเป็นไฟนะคะ ที่ส่องแสง สว่างแทนแสงแดดนะคะ ให้มะเขือเทศเราได้ปรุงอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกในโรงกระจกนะคะ แล้วใช้ไฟเยอะมากนะคะแต่ว่าอยู่ในข้างในนี้นะคะ ก็ร้อนนะคะ ร้อนจนเหงื่อออกนะคะ แสดงว่าอุณหภูมิข้างในนี้แบบร้อนมากที่เพียงพอจะให้มะเขือเทศมัน เจริญเติบโตนะคะสวนนี้ใหญ่มากนะคะ เขาเป็นสวนที่ปลูกมะเขือเทศ แล้วเขาก็มีร้านอาหารที่ขายซุปมะเขือเทศ ขายขนมปัง ขายอาหารนะคะ ก็คือ business ครบวงจรนะคะ มี business ครบวงจรเลยตั้งแต่เลี้ยงผึ้งนะคะ เลี้ยงผึ้งเอาน้ำผึ้ง แล้วก็มะเขือเทศ ข้างในนั้นน่าจะมีข้างในนี้เป็นสวนผักนะคะ ข้างในนี้เป็นสวนผักสวนสมุนไพรต่างหากนะคะ เนี่ยค่ะ สวนดอกไม้สวนสมุนไพร ต่างหาก มะเขือเทศก็จะอยู่ฝั่งทางนี้นะคะ สวยงามค่ะ ส่วนทางนู้นจะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารนี่เราต้องจองก่อนนะคะ เพราะว่าคนเยอะมาก โต๊ะมันก็จะเต็มทุกๆรอบนะคะ ถ้ามีทัวร์มายิ่งเต็มนะคะ แต่ว่าจะให้ดูมะเขือเทศแบบ ลูกแน่นๆเลยนะคะ แบบสดๆเลยนะคะ เขาให้เราดูเฉยๆนะคะ ห้ามแตะต้อง ลูกเขียวๆนี่น่าเอามา ยำเนาะ เป็นแบบเหมือนตำมะเขือเทศเขียวๆ มันคือจะเปรี้ยวน่าดูเนาะ เนี่ยค่ะ กินแทนมะยมอะค่ะ มะเขือเทศเขียวๆนะคะ มันก็อร่อยนะคะ ถ้ามันแดงมันส้มแล้วมันก็จะเปรี้ยวๆ ไอ้เขียวๆนี่ก็น่าจะฝาดๆเปรี้ยวๆนะคะ มันก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ มะเขือเทศเขียว นี่ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ดกมากเลยนะคะ แค่ขายมะเขือเทศนี่ก็ รวยเละแล้วนะคะ แล้วจะขายซุปขายอาหารอีก ขายกิจกรรมนันทนาการที่ขี่ม้าอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะคะ เขาก็จะมา เขาก็จะมีไกด์นะคะ มีไกด์มาอธิบายว่าในสวนนี้มีอะไรบ้างนะคะ จะมีพนักงานมาพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าจะพาตามเขาไปดู แต่ว่ามาหลายรอบแล้วนะคะ มาหลายรอบแล้ว เขาจะมีพนักงานที่นี่นะคะ มาให้ความรู้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พนักงานเป็นหนุ่มน้อย
So once again, my name is Mattias. I'm son of Knut and Helena, the farmers and founders of this place. They bought it in 1995 when they were 25 years old, just graduated at that time. My father was a horticulturist having passion for horses, and my mother was an agriculturist having passion for plants.
เห็นไหมคะ ทัวร์ค่ะ เขารับคณะทัวร์ และทีนี้ทัวร์ก็จะมาเที่ยวครบวงจร มาดูมะเขือเทศ แล้วก็มากินอาหาร แล้วก็ออกไปข้างนอกไปขี่ม้านะคะ ก็จะนั่งอยู่ในนี้ประมาณ3ชั่วโมงนะคะ ถ้าใครที่เป็นนักท่องเที่ยวมานี่ก็จะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมง กว่าจะเดินหมดนะคะ กว่าจะเดินหมดทุกที่ กว่าจะกิน กว่าจะคุยกัน กว่าจะไปขี่ม้านะคะ นี่ค่ะ ว่าจะให้ดูมะเขือเทศใกล้ๆนะคะ มันดกมากนะคะ มันห้อยระย้าเป็นพวงๆเลยนะคะ สวยงาม เราเข้ามานี้เราไม่เสียตังค์นะคะ แต่ว่าถ้าเรากินอาหารเราเสียตังค์นะคะ เข้ามาถ่ายได้เลย แต่ว่าจะพาไปดูตรงนี้นะคะ ดูเขากินกันนะคะ คนเต็มทุกโต๊ะนะคะ แล้วขนมปังเป็นขนมปังยักษ์นะคะ นี่ค่ะ ขนมปังยักษ์ใหญ่มาก แล้วก็ชิ้นใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวคอยดูเขาหยิบมา มันไม่ใช่เหมือนขนมปังที่เราหั่นที่บ้านนะคะ อันนี้เขาหั่นแบบใหญ่ๆไปเลยนะคะ ชิ้นใหญ่มากหนามาก ขนมปังอันเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยแต่ว่าจะให้ดูขนมปังอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้นี่คนเยอะ ตรงนี้ไม่มีใครนะคะนี่ ให้ดูขนมปัง ใหญ่มากนะคะ เห็นไหมคะ ชิ้นเดียวแบบเอาอยู่เลยนะคะ ไม่ต้องเอาหลายชิ้น ไม่ต้องลุกขึ้นมาเติมหลายชิ้น ชิ้นเดียวเอาอยู่ค่ะ ซุปเป็นซุปมะเขือเทศนะคะ มันก็อร่อยสำหรับฝรั่งนะคะ แต่มันก็ไม่ได้รสชาติจัดจ้านนะคะ เป็นซุปที่สไตล์ฝรั่ง มันก็ไม่ใช่แนว ไม่แม่นแนวเรานะคะ เราก็เลยไม่ต้องเสียเงินค่ากินนะคะ <laughs> ไม่เสียเงินค่ากิน แต่เราจะเสียเงินค่าซื้อดอกไม้กลับบ้านนะคะ แต่ว่าจะซื้อของกลับบ้าน ดูนะคะ อาหารตาสิ่งไหนไม่เคยเห็นเราก็มาได้เห็นนะคะ ให้ดูก้านมันนะคะ แบบพันเป็นเถาวัลย์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นมันอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นมัน นี่ค่ะ ต้นมันใหญ่มากนะคะ แล้วก็เถาวัลย์นี่เป็นเถาเป็นเครือเลยนะคะ บ้านเราเขาเรียกมะเขือเครือเนาะ มะเขือเครือ แล้วขายแพงมากนะคะ เขานับแทบจะนับลูกขายนะคะ เพราะว่ามันแพงเนาะที่ประเทศไอซ์แลนด์ทุกอย่างแพงหมดนะคะ ค่าแรงมันแพงสินค้าทุกอย่างแพง เนี่ยค่ะ มะเขือเครือ ดกมากนะคะ ข้างในนี้ก็จะใช้รถรางนะคะ เวลาเราเก็บนะคะ เราก็จะมีรถราง แล้วก็ไหลไปตามราง เราไม่ต้องยกเลยนะคะ เราไม่ต้องยกอะไรที่มันหนักๆเลยนะคะ ที่ไอซ์แลนด์นี่ดีอย่างหนึ่งนะคะ คือเขามีเครื่องทุ่นแรงทุกๆอย่างนะคะ เดี๋ยวเราเอารถรางมาวางนี่นะคะ แล้วเราไม่ต้องก้มๆเงยๆนะคะ ก็คือเราก็เดินเก็บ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 ใส่ตะกร้าเลยนะคะ รถรางก็จะไหลไปเลยไม่ต้องยกนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้ลำบากนะคะ แล้วก็ทำงานอยู่ข้างในโรงกระจกก็จะไม่หนาวนะคะ อากาศก็จะดีไม่หนาว แล้วก็ทำงานไม่ลำบากนะคะ นี่ค่ะ พนักงานก็ขยันทุกคนนะคะ ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติที่พูดภาษาอังกฤษ เพราะว่าในหมู่บ้านนี้เขาก็จะเป็นเจ้าของกิจการซะส่วนใหญ่นะคะ ลูกจ้างก็จะเป็นชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ ดูค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ โอเคค่ะ เราดูแต่ตานะคะ เราห้ามจับต้อง เดี๋ยวคลิปนี้ว่าต้องฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ